สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรง แซงทีละสามครับ อีกประมาณร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่าโล โอ้ โอ้ย ปวดเอว ตึงเลย เกือบแล้วครับ ตอนที่อยู่ตรง ติดไฟแดงครับ ติดไฟแดงตรงไอ้ ไอ้วะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะดูรู้จักลืม ลมรั่วครับ ลมรั่วนี่ ตัวยก ตัวนี้ด้านด้านซ้ายครับ โอ้ เกือบงานเข้าแล้ว ดีนะผมสังเกตดูลมครับ ทีแรกเอาเอาล้อตัวนี้ลงครับ กลัวน้ำหนักเกิน มันรวมรวมทั้งหมดมันยี่สิบสามตัน ของก็น่าจะ เก้า เก้าตันกว่า เกือบสิ้นชื่อแล้วผม จะซ้ำสองเหรอ เนี่ยตัวนี้แหละ ฝั่งนี้แหละ ฝั่งซ้ายอะ ตรงไหนหรอก แต่ยังไม่แจ้งเขาครับ ดีนะมาไม่เร็ว ถ้าเร็ว ซวยครับ เดี๋ยวหาซื้อ ตัวล็อก ตัวล็อกสักสองอัน เพื่อใส่ของ ใส่สเตย์ไว้ครับ ล็อกไว้ เช็คความเรียบร้อย ว่ารถตกบกพร่องตรงไหน เออเดี๋ยวเช็คน้ำมันด้วยนะ อันนี้อยู่ตรงตาช่าง เขาเรียกว่าตาช่างอะไรตรงนี้นี่ ถนนมิตรภาพครับ น้ำพอง เห็น เห็นรถกระบะเปิดแตรใส่โอ้ไปอย่างเร็วเลยเหมือนกลัวรถผมยังไงไม่รู้ครับ <laughs> เปิดแตรใส่ติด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 สามชาตินี่แหละ ผมกำลังสลืมสลือ โอ้ น่าจะประมาณครึ่งถังได้มั้ง เขาเปิดแตรใส่โอ้ ไอเราสะดุ้งพอดีเลย เกือบครึ่งถัง อยู่ตรงนี้ครับ เกือบครึ่งถัง เติมน้ำมันห้าพัน ต้องไปทำไอ้ที่ ใส่แบตนี่ แบตเกือบตกนะ ของก็ เลดตกหายบ้างไหมนี่สองสี่ห้า มีห้าอัน นี่นี่น่าจะย่อนนี่ โอ้รัดไม่ไหวหรอก ของรัดมันหรอก น่าจะอยู่แหละ รัดสเตย์นี่ถึงปวดเอวเลย มันต้องใช้แรงเยอะครับ โอ้มีรถเข็นด้วย แล้วก็ออกเดินทางต่อครับ เกือบหาทางออกไม่เจอ ดีนะเห็นรถเขาวิ่งไปฝั่งนี้ นี่วิ่งไปฝั่งนี้ครับ มีลานจอด รถบรรทุกอย่างกว้างเลยครับ โอ้ ดีขนาด โอ้ย นั่งก็โอ้ย ถ้าไปอีกทางหนึ่งมันก็ มันจะเจออะไรเขื่อนอะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าไปฝั่งนั้นมันจะ เร็วเร็วกว่าครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียง
เห็นเขาว่าทางมันแคบ เขาว่ามันต้องไปแล้ว
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
วิ่งตรงไปเลย
เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสอง
เขาว่าวิ่งตรงไปเลย ถนนทางมันจะใหญ่ ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งวิ่งตรงมาเลย ไม่ต้องเลี้ยว
เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสองแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง
อืม ถนนหมายเลขสอง อะไรเนาะถนนอะไรเนาะหมายเลขสอง
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองอีกเจ็ดสิบสองกิโลเมตร
เอาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ